อันนี้ก็คือไม่ได้บอกใคร แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะทุกคนก็คือวางแผนที่จะจบการศึกษามาสักพัก ถ้าติดเซมบัสึใช่ เพราะเหมือนเราจะปลดล็อกสิ่งที่อยากทำไปทีละอย่าง เพราะว่าสิตารู้สึกว่าแบบสิตาเหนื่อยมากๆกับปีนี้อะไรเงี้ย เหมือนแบบเหมือนเราเราก็รู้สึกเราก็เหมือนบอกตัวเองว่าเราไหว แต่ว่าจริงๆเราก็เราก็ไม่ได้ไหว แล้วเราก็แบบถ้าเราแบบความฝันของเราแบบสำเร็จเมื่อไหร่ในปีนี้เราทั้งหมดแล้วก็แล้วก็จะแบบว่าไปอยู่กับตัวเองแบบทำให้จิตใจสงบขึ้น แต่ว่ามันยังไม่จบนะสิ <laughs> ใช่ ก็แล้วก็รู้สึกว่า อืม มีอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ ใช่ มันมีอีกหลายอย่างมากๆที่จะต้องทำแบบ วันนี้ตอนลงไปหลังจากที่ประกาศเสร็จก็ลงไปสัมภาษณ์คุยกับสื่อก็เจอพี่มายูอะไรเงี้ยพี่มายูก็เดินมาเกาะแล้วก็ก็เข้าใจความรู้สึกก็แบบ เออ มันก็คงเสียใจ จริงๆแบบหลายคนก็อาจจะแบบไม่กล้าพูดความรู้สึกตัวเองว่าแบบเสียใจอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันบอกไม่ถูกอะคือแบบมันก็ขอบคุณมากเพราะว่ามันสุดยอดมากจริงๆนะกับการที่แบบโหวตมา มันก็แบบอืมขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ว่าเหมือนวันเหมือนพอเราได้ under ใช่ไหม ก็รู้สึกว่าโอเค ฉันจะอยู่ให้นานกว่านี้ ฉัน <laughs> ยังไม่พอใจหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันว่าจะลงอีกไหมนะคะ <laughs> อาจจะแบบถ้าได้เป็น center อีกจะซิงหรือซิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สิตายังมีความฝันอีกเยอะแยะเลยค่ะแต่ก็รอดู <laughs> ทุกอย่างไม่ใช่คำสัญญา แต่แค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆ แล้วก็มีอะไรอีกอะจริงๆ นอกจากเพลงที่อยากจะร้องให้ทุกคนบนเวทีแล้ว ก็ยังไม่เฉลยว่าเพลงอะไรยังไม่บอกนะคะ แล้วก็จริงๆก็อยากแบบโพสเพลงเพลงหนึ่งให้ทุกคนฟัง แบบว่าแต่ก็เก็บไว้ก่อนละกัน <laughs> ค่ะก็น่าจะใกล้ๆกว่านี้สิตาแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาอ่าพี่มาอยู่ <laughs> กอดกอดนะคราวหน้าเราไปด้วยกันอืมทุกทุกคนเลย แล้วก็ยินดีกับทุกๆคนจริงๆ ใช่ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เออแบบตอนที่แบบเห็นคณิงร้องไห้ก็คณิงอะเนาะเราก็ไม่เคยเห็นน้องแบบขนาดนี้มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่ายินดีทั้งพิมพ์แล้วก็คณิงแบบทั้งคู่แบบทุกคนแบบพี่มิงพี่ออมหรือแบบทุกๆคนแล้วก็แล้วก็เพลงนี้สิตาได้อยู่กับพี่ฟอ พี่พี่ลีนาแล้วก็ใครอีกอะแชมพูแล้วก็ไข่หวานน่ะมีเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ฮูปด้วยนะคะเป็น center รู้สึกว่าเพลงนี้จะต้องแบบสุดยอดมากเป็นเพลงของนักเต้น
จริง
เป็นของนักเต้น